จักรแหลน หนูนี่นะหนูแฟนใครหนูแฟนใครโอ้โอ้ทาโร่ไม่ค่อยเล่นนะคะเพิ่งเห็นเขาเล่นโอ้โอ้โอ้ถ่ายตามไม่ทัน ทาโร่ เหมือนเขาดีใจอะไรไม่รู้ไม่ค่อยได้เล่นเขาชอบอยู่ ตัวคนเดียว จักรแหลน เดี๋ยวจะฟ้องครูเกิล จะฟ้องครูเกิล ทาโร่ ทาโร่ด้วย จักรแหลน จักรแหลน เดี๋ยวของแม่แตก สวยดีนะเนี่ยทาโร่ ทาโร่ โอ้ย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  โอ้เวียนหัว จักรแหลนเดี๋ยวแม่จะฟ้องครูเกิลไม่เอาลูก แม่จะฟ้องครูเกิล ดูทาโร่ดีกว่า ฮะทาโร่ เพิ่งเคยเห็นเขาเล่นโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ นานๆเขาจะได้ออกมาเล่นนะเนี่ย เพราะว่าครูเกิลเขาจะคุม ทั้งหมดอันนี้ครูเกิลเข้าบ้านไปแล้ว เอาแล้ว เอาเล่นก่อนลูกเดี๋ยว ครูเกิลออกมาไม่ได้เล่นนะ โอ้ย ยังว่าแหละ มีสาว โอ้โห ยุงอ่ะ มีสาวสวยอยู่ หนึ่งเดียว แม่ ดีนะ ทำหมันแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอา ทาโร่ ทาโร่ ถ้าครูเกิลอยู่นะเขาไม่ได้เล่นหรอกแบบเนี้ย จักรแหลนนี่นะจักรแหลน สมชื่อจริงๆ ทำอะไรกันทำอะไรกัน โอ้ อันนะจักรแหลนนอนหงายท้องด้วย ครูเกิล ครูเกิล โบโบ ดูทาโร่อะทาโร่ ทาโร่ตัวใหญ่มาก ดูจักรแหลนจักรแหลน ใครตั้งชื่อให้มันวะจักรแหลนเนี่ย